ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะ เป็นประธานในการอำนวยพรและก็ส่งผู้แสวงบุญชาวไทยมุสลิมนะคะ เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ ณ ประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ ณ ท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่ เมื่อวานนี้นะคะ ที่ท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่ นายโชตินรินทร์ เกิดสม ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะ เป็นประธานในการอำนวยพรและส่งผู้แสวงบุญเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ ณ นครเมกกะ ประเทศซาอุดิอาระเบีย โดยมีทางด้านของหน่วยงานต่างๆ เข้าร่วมทั้งปลัดจังหวัดสงขลา หัวหน้าส่วนราชการ โดยโอกาสนี้นะคะ ได้มีการกล่าวแสดงความยินดีและอำนวยพรแก่ผู้เดินทาง โดยระบุว่าความสำคัญของการประกอบพิธีฮัจญ์ ถือเป็นภารกิจศักดิ์สิทธิ์ของพี่น้องชาวไทยมุสลิม และในแต่ละปีจะมีชาวมุสลิมจากทั่วโลกหลั่งไหลไปยังนครเมกกะเพื่อร่วมประกอบศาสนกิจอันสำคัญ โดยทางจังหวัดนะคะได้ทำพิธีส่งผู้แสวงบุญนะคะ ที่จะเดินทางเป็นเที่ยวแรก ณ ท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่ นอกจากนี้นะคะ ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดยังได้กล่าวอวยพรให้ผู้เดินทางไปร่วมพิธีนี้นะคะ ได้มีโอกาสประกอบศาสนกิจตามบทบัญญัติของศาสนาอิสลาม รวมไปถึงสามารถปฏิบัติภารกิจนะคะ ได้ครบตามจำนวนที่กำหนด และก็ขอให้การเดินทางครั้งนี้นะคะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ